แก รู้จักน้องคนนั้นปะได้ยินว่าไปส่งยาแล้วโดนจับ
โอ้ได้ยินมาเหมือนกันแก
อืม
เฮ้ย เฮ้ยมันใช่ไอเด็กที่มันโดนจับหรือค้ายาตอนนั้นไหมวะ เฮ้ยทำไมมันมากับแฟนมึงอะ เฮ้ย
เฮ้ยขอบคุณนะเก็บได้ตรงไหนอ่ะ
เมื่อกี้เธอทำตกไว้เมื่อกี้
เฮ้ย มึงยุ่งอะไรกับแฟนกูวะไอ้ขี้ยา มึงมองหน้าหรือมึงจะเอา ตัวเองก็ไม่ต้องพูด กลับบ้าน
น้องๆลูกบอลให้พี่หน่อย
โอเคพี่ อันนี้พี่ลูกบอล
ขอบคุณครับ เออ รีบกลับบ้านไหมเนี่ย
ไม่รีบอ่ะ
มาเล่นบาสกับพี่ไหม
ได้เหรอผมเล่นไม่เป็นนะ
เฮ้ยเดี๋ยวพี่สอนให้ เป็นไงเล่นบาสสนุกไหม
สนุกเลยพี่ สุดยอดไปเลย
เออพรุ่งนี้ว่างไหม
ว่างอยู่นะพี่ ทำไมอ่ะ
มันจะเลิกได้จริงเหรอวะ
เออ มันจะเลิกได้จริงเหรอ
คนเป็นแบบไหนมันก็จะเป็นแบบเดิมนั่นแหละแก
เฮ้ยไม่เป็นไร พี่มีของใหม่มาเว้ย เฮ้ยนิดนึง
เอาผมเล่นแล้ว
ไอ้เหี้ยแต่ก่อนก็รับอย่างดี
ผมบอกว่าเลิกแล้วไงพี่
เฮ้ยทำไมต้องปัดด้วยวะ คนอย่างมึงอ่ะเลิกไม่ได้หรอกเว้ย
ได้ยินว่าไปส่งยาแล้วโดนจับ
มึงยุ่งอะไรกับแฟนกูไอ้เคีย
หมามันเคยกินยังไงมันก็กินอย่างนั้นเหรอวะ คนอย่างมึงอ่ะเลิกไม่ได้หรอกเว้ย
เองมานั่งทำอะไรอยู่คนเดียวแถวนี้ เมื่อวานพี่ก็ไม่เห็นเองเลยอ่ะ อ๋อแผลที่ปากเองหายแล้วเหรอ การที่ให้คนอื่นยอมรับเรามันยากเนาะว่าไหม ก่อนหน้านี้พี่ก็เคยโดนมาเยอะเหมือนกัน กว่าจะผ่านมาได้อะมันก็ต้องใช้เวลา กรุงโรมมันไม่สามารถสร้างเสร็จภายในวันเดียวหรอกนะ การที่ให้คนอื่นยอมรับเรามันก็เช่นกัน แต่ยังไงเถอะ อย่าเพิ่งท้อนะเว้ย
โคตรอยากเป็นแบบพี่เลยว่ะ ไปไหนก็มีแต่คนชม มีสาวๆกรี๊ดให้ พี่ฮีโร่สำหรับผมเลยว่ะ
พี่มันแค่ฮีโร่ในอุดมคติ ส่วนนี้เว้ยเป็นฮีโร่ในชีวิตจริง โอเค พี่ไปก่อนนะ อย่าลืมตามพี่มาล่ะ
ไปไหนอะพี่
ก็ไปเป็นหนึ่งไง